สวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันที่ผมตื่นเต้นมากๆเลย เพราะว่าวันนี้เราจะไปโรงเรียนวันแรกนั่นเองครับทุกคน เฮ้ย แต่ว่ารู้สึกหิวข้าวมากๆเลยนะเนี่ย เราจะไปกินอาหารที่โรงเรียน หรือว่าเราจะแวะร้านอาหารสักครู่ก่อนดีกว่า หรือว่ายังไงดี ไปกินที่โรงเรียนแหละดีแล้ว เฮ้ย นี่ถึงแล้วเหรอเนี่ย โอ้ โรงเรียนสวยเหมือนกันนะ อ๋อ สวัสดี ฉันชื่อยูกินะ เธอเป็นเด็กใหม่ใช่ไหม แล้วเธอชื่ออะไรหรอ สวัสดี ฉันชื่อ เอวินน่ะ ยินดีที่รู้จักนะ อ๋อ แล้วนี่เธอเพิ่งมากินข้าวเช้าที่นี่ใช่ไหม ฉันก็ยังไม่ได้กิน งั้นเรากินพร้อมกันนะ ได้เลยได้เลย เธอก็ไปหยิบจานสิ เราจะได้มาตักพร้อมกันเลย โอเคค่ะ ฉันหยิบมาแล้ว เธอจะกินอะไรหรอ เออฉันก็ไม่รู้ว่า ฉันเพิ่งมาที่นี่ งั้นฉันกินตัวนี้แล้วกัน แล้วก็ราดซอสสักหน่อยหนึ่งสักสองสามอย่าง ชึบชึบชึบโอ้น่าทานจังเลยแฮะ แล้วเธอจะกินอะไรเนี่ย อ๋อ ของฉันก็จะมีตามนี้แหละ แค่นี้ก็พอแล้ว เดี๋ยวฉันกินไม่หมดน่ะ อ่าโอ้หอมมากๆเลย ของเธอหอมเหมือนกันนะเนี่ย เอ้ย ของเธอก็หอมเหมือนกัน นี่นะ ฉันหยิบช้อนให้ นี่ของฉัน นี่ของเธอนะ งั้นเราไปนั่งกินกันเลยดีกว่าเนาะ เออ โอเค โอเค งั้นไปกินกันเลย อืม มีแต่อะไรน่ากินทั้งหมดเลยเนี่ย โอ้ฉันหิวแล้ว เออ นี่เรายังไม่มีน้ำเลย เดี๋ยวฉันไปหยิบน้ำให้นะ ได้ได้ได้ ขอบคุณนะ ของฉันน่ะ ฉันกินได้หมดเลย เอามาเลยนะ โอเค โอเค รอแป๊บนึงนะ เดี๋ยวฉันไปเอามาให้ รอแป๊บ เออ ยูกิจะกินน้ำอะไรดีนะเนี่ย โอ้ย คิดหนักเลยเรา อย่างนั้นเราหยิบของเราก่อนดีกว่า ของเราเป็นน้ำเชอร์รี่ของยูกิเป็นน้ำสตรอเบอรี่ก็แล้วกันเนาะ ยูกิน่าจะชอบแหละมั้ง หรือว่ายังไง ชอบแหละ ต้องชอบแหละ อืม นี่ยูกิมาแล้ว นี่ของเธอ เดี๋ยว อันนี้ของฉัน ส่วนน้ำสตรอเบอรี่ของเธอนะ อืม น่าทานจังเลย โอเค อย่างนั้นเรามากินข้าวกันเลยดีกว่า เดี๋ยวจะเข้าห้องเรียนสายเอา นี่ เอวิน ฉันคงไม่ได้เข้าห้องเรียนกับเธอนะ เพราะว่าแม่ฉันโทรมาหาคุณครูบอกว่าท่านป่วย ฉันต้องไปดูแลท่าน ฮะ นี่แม่เธอป่วยเหรอ รีบกลับไปดูแลแม่เธอเถอะ วันนี้อ่ะฉันเรียนคนเดียวได้ ฉันเพิ่งเข้ามาก็ไม่เป็นไรหรอก อืม ฉันขอบคุณนะ เออ แต่ยังไงฉันต้องรีบไปแล้วอ่ะ แม่ฉันรอ รีบไปเถอะ เดินทางปลอดภัยนะ บ๊ายบาย เฮ้ย ไปเข้าโรงเรียนดีกว่า คุณครูน่าจะมาแล้ว อ้าว สวัสดีครับ นั่งหน้าก็แล้วกันนะ จะได้เรียนเข้าใจ อ่า สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกคน วันนี้เรามีเด็กใหม่นะ เอ่อ เพิ่งย้ายเข้ามานะจ๊ะ เดี๋ยวครูจะให้เขาออกมาแนะนำตัวหน้าห้องนะ เชิญเลยจ้า อ่า สวัสดีครับ ผมเอวินครับ
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ
โอเคค่ะ งั้นเรามาเริ่มเรียนกันเลย อ่า วิชาประวัติศาสตร์นะคะ เธอเธอเมื่อวานนี้อ่ะ ฉันแวะไปร้านหนึ่งมา โอ้ไก่เขาอร่อยมากๆเลย โอ้ฉันอยากไปกินอีก ฮะ นี่เธอไปกินอีกแล้วเหรอเนี่ย ไม่รู้จะชวนฉันอีกแล้ว เธอไปแอบกินคนเดียวสินะ อ๋อ แอบอร่อยคนเดียวไม่บอกคนอื่น เธอเธอดูนี่สิ ฉันได้โทรศัพท์ใหม่ สวยไหม ติดสติกเกอร์มาด้วยอ่ะ โอ้โห เฮ้ยเนี่ยพวกเธอ ช่วยกันเบาๆหน่อยได้ไหมอ่ะ ฉันนอนอยู่นะ เฮ้ย งวกงวกงวก อ่าอ่า อ่า นี่พวกเธอ มันเลิกเรียนแล้ว อย่างนั้นฉันกลับบ้านก่อนนะ แม่ฉันรออยู่นะ อ๋อ นี่เธอจะกลับเลยเหรอ ไม่รอแบบไปเล่นกับพวกเราก่อนเหรอ อ๋อ คงไม่อ่ะ ฉันต้องรีบกลับบ้าน โอ้ย นี่น้องฉันเล่นของเล่นไม่รู้สึกเก็บอีกแล้วแล้วเนี่ย ดูสิ เต็มไปหมดเลย ตอนเช้าแม่ต้องปลุกฉันมาตั้งแต่เช้าเพื่อมาเก็บของเล่นให้น้องสินะ เฮ้ย เหนื่อยใจเหลือเกิน แม่ครับ ผมกลับมาแล้วครับ อ๋อ กลับมาเลยเหรอลูก ไป อาบน้ำเข้านอนนะ มันดึกแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องไปโรงเรียน แม่ พรุ่งนี้วันเสาร์นะ แม่ลืมแล้ว เฮ้ย แม่ทำงานหนักเกินไปแล้วนะเนี่ย พักผ่อนด้วยนะ อืม แม่นี่ งั้นผมเข้าห้องก่อนนะ นี่ น้อง ทำไมไม่รู้จะเก็บของเล่นฮะ เห็นไหมเต็มบ้านเต็มเมืองไปหมดแล้วเนี่ย อ๋อ พี่อย่าบ่นนักเลยนะ ฉันก็ลืมไปแหละ โอ้ย อย่างนั้นอาบน้ำก่อนดีกว่า ชุบชุบชุบอ๋อ อาบแค่นี้ก็พอแล้ว เปลืองน้ำ ค่าน้ำจะขึ้น เฮ้ย นี่พี่ ใส่ชุดนี้อีกแล้วเหรอเนี่ย เฮ้ย ซักหรือยังเนี่ย อย่ามายุ่งกับฉันนะฉันจะนอน ซักไม่ซักก็เรื่องของฉัน แล้วฉันจะนอนไหน ฉันนอนนี่ก็ได้ เฮ้อ ฉันไม่สนใจพี่หรอก เชื่อ อืม จบไปแล้วทุกคน สำหรับละครสั้นเรื่องตอน ไปโรงเรียนวันแรกนั่นเองนะ เป็นยังไงบ้างทุกคน ชอบกันหรือเปล่า อ่า ถ้าชอบกันก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะ บ๊ายบายทุกคน ยูฮู